ตามเลยค่ะนะคะเดี๋ยวพาไปชมค่ะ เป็นล็อกโค สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านต.เจริญการยางค่ะนะคะ วันนี้จะพาลูกค้ามาชมเป็น รีวิวนะคะล้อป้ายแดงของล็อกโคค่ะนะคะ เป็นล็อกโคนะคะ ปี 2020 ค่ะนะคะ ได้มาชุดแรกนะคะ แล้วก็ เรียบร้อยค่ะนะคะ เจอเนื้อคู่แล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะว่าสวยขนาดไหนค่ะ ตามมาเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะนะคะ เป็นล็อกโคนี่นะคะ ของเพิ่งจะมาเมื่อวานค่ะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ให้ดูเส้นสีหน้ายางค่ะ แดงร้อย แดงถอดศูนย์นะคะ ล็อกโคนะคะ จะมีเอกลักษณ์ก็คือมีตัวหนังสือสีขาวค่ะ เป็นยางดันลอปนะคะ AT ตัวหนังสือขาวเนาะนะคะ เดี๋ยวดูซุ้มล้อด้านในนะคะ ซุ้มล้อด้านในใหม่กิ๊บเลยนะคะ จะไม่มีสนิมค่ะนะคะ
เราจะแถมเป็นน็อตแท้ให้ด้วยนะคะน็อตแท้จากศูนย์จะไม่เป็นสนิมค่ะ ลูกค้าที่มาซื้อแม็กยางยกชุดแบบนี้นะคะ เราจะแถมให้ทุกคันค่ะ เว้นแต่ลูกค้ามาซื้อยางสี่เส้นไม่ได้แถมนะจ๊ะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คตำหนิเช็คทำความสะอาดให้ลูกค้าอีกทีนึงค่ะ เรียบร้อยไปส่งลูกค้ากันค่ะ ร้านต.เจริญการยางนะคะ จัดจำหน่ายล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์นี้ได้เลยค่ะ อยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะ และภาคอีสานนะคะ มีสาขา2ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ